ปฐมยามเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาเนี่ยบอกไว้อย่างนั้นมัชฌิมยามกลางเที่ยงคืนไปแล้วพักเสียสี่ชั่วโมงพอปัจฉิมยามก็ตื่นนอนแล้วออกเดินจงกรมบ้างนั่งสมาธิบ้างภาวนาบ้างนี่คืออปัณกปฏิปทานสูตรท่านแสดงไว้เรียบร้อยจากนั้นเรื่องของสำรวมระวังท่านก็ว่ากันไป หลายข้อเหมือนกันแต่เรายกมาข้อที่สำคัญสำคัญมาให้ฟัง เนี่ย ท่านยุ่งอะไรกับอะไรที่หลับที่นอนล้มที่ไหนลงไปนอนเลย พอหลับพองีบบรรเทาขันธ์เท่านั้นเพื่ออันใหญ่คือเรื่องจิตตภาวนา เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาถ้าเหนื่อยนั่งมันจะง่วงให้ลงเดินจงกรมท่านสอนวิธีทุกอย่างมันนะพลิกแพลงเปลี่ยนแปลง เพื่อเอาชนะกิเลสตัวขี้เกียจขี้คร้านตัวท้อแท้อ่อนแอที่นอนหมอนมุ้งหรูหราฟู่ฟ่าเนี่ยพวกนี้พวกโจรพวกมาร รบกับอรรถกับธรรมภาวนามันจึงไม่ได้เรื่องได้ราว เนี่ยฟังสิพี่น้องทั้งหลายนี่เอาคัมภีร์ออกมานะมาพูดนะ แล้วไม่ได้มาพูดเล่นๆนะ นี่แหละครั้งพุทธกาลท่านเป็นอย่างนั้น แล้วกับทุกวันเนี่ยมาเทียบกันที่เป็นยังไง มันมีไหมเรื่องป่าเรื่องเขาเรื่องจะเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนามันมีแต่กระดาษดินสอตามโต๊ะตามเก้าอี้เก้าอี้ก็หรูหราฟู่ฟ้าที่หลับที่นอนมันจะ แต่งขึ้นไปไว้ห้าร้อยชั้นนั่นอีกแข่ง ศาลาห้องนางวิสาขาห้าร้อยห้องอีกนะ มันไม่พอมันหรูหราฟู่ฟ้าที่อยู่ที่กินที่หลับที่นอนหรูหราฟู่ฟ้าแต่หัวใจแห้งผากจากธรรมทั้งหลาย ไม่เคยมีธรรมติดหัวใจเลยนี่ไม่ดูกันบ้างเหรอเป็นยังไงลูกศิษย์ตถาคตทั้งเขาทั้งเราดูทุกคนที่บวชมาเพื่อดูดูหัวใจเจ้าของความผิดพลาดอยู่ที่หัวใจความถูกต้องดูที่หัวใจจึงต้องให้ดูหัวใจก่อนอื่น สอนที่ไหนท่านสอนที่หัวใจนะไม่ได้สอนอื่นนะ เวลานี้มันเลวไปขนาดนั้นเลย แล้วมันมันมากต่อมากของปลอมมากต่อมากของจริงเลยไม่ปรากฏ ทับของจริงไปหมดแล้วเวลานี้ของจริงออกมาแยบนี่ตื่นบ้ากันแล้ว ตื่นบ้ากันแล้วนะ เราไม่ตื่นเราพูดจริงๆเราพูดตามหลักความจริงอย่างนี้เราพูดให้ฟังอย่างนี้ ของจริงมีอย่างนี้ใช่ว่าอย่างไง มันเป็นบ้ากันไปทุกวันทุกวันศาสนาจะไม่มีเหลือนะมันมีเหลือแต่ผ้าเหลืองหัวโล้นทั้งเขาทั้งเราหัวโล้นด้วยกันผ้าเหลืองด้วยกันเลอะเทอะด้วยกัน แล้วบ้นบวชเข้ามาแทนที่จะมาส่งเสริมศาสนา ให้มีความเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่ภายในตัวเองออกไปหากระจายไปสู่ส่วนรวมให้เป็นความสงบร่มเย็นกลับเป็นไฟเผาไหม้ตั้งแต่พระแต่เณรหัวโล้นไปทั้งเขาทั้งเราเดียวไหม้ไปจากเรานี่ก่อน แล้วก็ไหม้ลุกลามไปหมดนะ หาความดีความดีความสงบร่มเย็นไม่มีนะเวลานี้ มีตั้งแต่ผ้าเหลืองหัวโล้นทั้งหัวโล้นเขาหัวโล้นเราเต็มวัดเต็มวาเต็มบ้านเต็มเมืองมีแต่กองทำลายอย่างลึกลับลึกลับทำลายลึกลับนะพระทำลายศาสนาใครไม่กล้าแตะนะ จะตำหนิติเตียนว่าอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็ไม่กล้านี่ยิ่งยิ่งใหญ่นะ ว่าเราเป็นพระเราเป็นพระเลยเนี่ย ขึ้นสมุบดีกาพระครูประคันเจ้าฟ้าเจ้าคุณแล้วยิ่งใหญ่เลยนะใหญ่แต่เรื่องของกิเลสเรื่องส้วมเรื่องฐานเต็มหัวมันที่ใหญ่อาจจะทำมันไม่มีนี่ใหญ่พระพุทธเจ้านี่เป็นยังไงศาสดาเอกใหญ่สาวกเป็นยังไงสรังกัจฉามีพวกเราใหญ่พวกเรามีแต่ขี้เต็มหัวพวกฐานพวกขี้เต็มหัวผ้าหัวเนรความลืมเนื้อลืมตัวความไม่เอาไหนในหลักธรรมหลักวินัยไม่สนใจกับอัตกับธรรมนี่คือเรื่องส้วมเรื่องฐานเต็มหัวผ้าหัวเณรเวลานี้ ดูเอาทั่วประเทศไทยดูตั้งแต่วัดป่าบ้านตาดนี้ออกไป ดูจะเห็นหมดเพราะสิ่งนี้มีเกลื่อนอยู่ดูตั้งแต่วัดป่าบ้านตาดนี่ก็ดูเอาสิอ่าแต่เว้นไอ้บุกกี้นะไอ้บุกกี้ไม่มีธรรมมีวินัย มันอยากไปไหนมันก็ไปอยากเห่าก็เห่าอยากหอนหอนอยากลงน้ำมันก็ลงอย่าไปเอาไอ้บุกกี้มาเป็นกฎเป็นเกณฑ์นะไอ้นี่เขานอกบัญชีแล้วพวกนี้เข้าใจไหมให้ดูพวกเราที่อยู่ในบัญชีดีชั่วนี่ให้ดู มันผิดถูกประการใดให้แก้ไขดัดแปลงที่อยากเป็นคนดีต้องดัดต้องแปลง ดูเฉยๆดีไม่ได้นะ ต้องต้องดัดต้องแปลงเพราะความชั่วมันลุมตลอดเวลาแล้วสั่งสมไม่สั่งสมมันเป็นโดยเจตนาของมันลึกลับอยู่ภายในตัวเองของจิตนั่นนะเพราะกิเลสตัวนี้ พาให้เป็นไป ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจมันก็เป็นความชั่วของมันเป็นกิเลสของมันไปเรื่อยๆแต่ฝ่ายที่เราจะมาดัดแปลงให้เป็นเป็นธรรมเราต้องตั้งอกตั้งใจต่อสู้กันจริงๆถึงจะแก้ไขกันได้นะ ต้องทำนะเราอย่าหวังว่าเกิดมานี่มันจะดีเฉยมันไม่ได้ดีนะ ชั่วก็หาเอาทำเอากิเลสพาหาดีทำพาหาเราต้องหาดีทั้งด้วยอาจด้วยธรรมนะไม่งั้นจมจริงๆนะเอาละวันนี้เทศเป็นตรงนี้แหละพอ พ่อเหนื่อยให้พอก่อน ยะถาวะเดวะหาปุราปริปุเรนติสากรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทพนะระโสยถามณิโชเต ระโสยถาสัพพีติโยวิวัจจันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานเต อายุวันโนสุขังภะลัง เอาละเลิกไปเลิกละเก้าโมงกว่าแล้ว มันก็ไม่แค่ว่ามันก็มากถึงได้ละ วันหนึ่งไปแค่วันหนึ่งไปแง่หนึ่ง